ครับสำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางสวนก็ มีท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลที่จะต้องจัดส่งนะครับ ก็จะส่งไปที่จังหวัดนครพนม ที่บ้านสุขเกษม ตำบลโพตาก อำเภอเมือง แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ถ้าอยากให้ทางสวนจัดส่งให้ ก็ ยินดีนะครับ แล้วก็ทางสวนมีบริการจัดเก็บเงินปลายทางด้วย เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า เพื่อนๆสามารถนำเบอร์โทรนี้นะครับ ไปเพิ่มไลน์ได้ โดยนำไปค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อน โดยใช้เบอร์โทร จะเจอชื่อสวนธนพัฒน์สกลนคร ก็ให้ทำการทักมาได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามเข้ามาก็ได้ตามเบอร์โทรที่แจ้งไป สำหรับการปลูกในระยะนี้นะครับ เนื่องจาก พื้นที่ทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว ระยะนี้การงอกของท่อนพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะรากของเขาเนี่ย จะใช้ระยะเวลานานกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำเป็นจะต้องบ่มก่อนนะครับ ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นี้ สังเกตดูนะครับ จะเริ่มมีรากอ่อนออกมา เพราะทางสวนได้ทำการบ่มไว้ในในบางชุดนะครับ